ฮ่า วันนี้เหมาะสำหรับการถ่ายคลิปจริงๆ เพราะว่าวันนี้เป็นวันลงคลิปไงล่ะ <laughs> ไหนไปดูก่อนที่จะไปลงคลิปก็ไปดูผ้าก่อน ตากผ้าให้ดูดิแห้งยัง ตาก แห้งยังวะ ยังไม่แห้งเลยใช่ไหม จบเลย ท้องฟ้า อะไรวะ โอ้ ท้องฟ้าจ๋า วันนี้ฝนจะตกไหมเอ่ย เอ้ายิงเหรอ โอ้เดี๋ยวโอเคได้แต่ โอเคถ่ายคลิปกัน <laughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมนะ อยู่ผม JRisJaster นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในช่วงยามว่างครับ <laughs> ก็ วันนี้ก็จะไม่ได้พูดเลยนะครับ เดินเล่นเฉย <laughs> ไม่อยากตัดคลิปไม่อยากอะไรเขาเลย ไม่อยากไปโผล่ไอ้ตรงนั้นก่อนนะไม่อยากโผล่ตรงนั้นก่อนก็เลยอันนั้นเลย <laughs> ก็เลยเดินมาถ่ายซะเลย นั่งเป๊บ ก็ สวัสดีอีกครั้งนะฮะ ก็ผมเพิ่งเรียนเสร็จเลยเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จเลย ผมรีบมาถ่ายคลิปเพราะว่า เห็นท้องฟ้าไหมทุกคน ผมกลัวแบบ ผมกลัวฝนจะตกนะผมก็เลย รีบมาถ่ายคลิปเลย ก็ นะ ยกช่วงยามว่าง เราก็จะมาถ่ายบรรยากาศ มุมเดิมมุมเดิมเว้ยทุกคน ลองคิดหัวข้อในการพูดแป๊บหนึ่งนะคนนะ โดยเรื่องที่ผมจะมาพูด วันนี้ไม่ใช่เรื่องจากในอดีตหรือเรื่องอะไรนะเป็นเรื่อง ไอ้คลิปเกมที่ผมลงไปก็คือคลิป คอมโบซูชิตะนั่นเองเอ็นซูชิตะมีสองแบบใช่ไหมมีแบบหนึ่งกับแบบสองซึ่งผมลงไว้สองคลิป <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอ้ สองคอมโบนั่นน่ะ คือตอนแรกผมก็ไม่ได้กะจะลงคอมโบนะแต่ว่า เห็นไอ้คลิปคอมเห็นไอ้คลิปอะไรนะคอมโบผลวาจิเห็นแล้วแบบคนดูมันเยอะดิมันก็เยอะเยอะกว่าคลิปอื่นๆไงถ้าไม่รวมไอ้ ในช็อต beta นะไม่ใช่ไม่รวมในช็อต beta นะก็คือไอ้คลิปนั้นอาจจะเป็นคลิปที่วิวเยอะ <laughs> เออ นั่นแหละ ผมก็เลยแบบเราลองมาลง Roblox ดีกว่าไหมอาจจะรุ่งกว่า เอาจริงๆนะผมก็อยากแบบเขาเรียกอะไรอยากลงก็อยากลงเกมอื่นอะไรที่มันนอกจาก Roblox กันเลยทุกคนแต่แค่ว่า มันติดอยู่ถึงแค่ว่าแบบแบบคอมมันแบบคอมกับโทรศัพท์มันแบบเขาเรียกว่ากากนั่นแหละผมขอพูดว่ามันกากแล้วกันเพราะว่าหลายๆคลิปผม <laughs> ชอบพูดว่าแบบ ไม่ดีหรือบอก potato ที่เป็นแบบขึ้นข้อความ ผมพูดเลยว่าคอมกับโทรศัพท์ผมมันกากนั่นแหละมันก็เลยทำได้แค่เล่นเกม บอกมันก็เล่นได้แค่นั้นเลยแต่โทรศัพท์ผมมันเล่นเกมไม่ได้นะมันแหลกมาก มันแทบเล่นเกมไม่ได้เลยนอกจากไอ้พวกเกมที่แบบใช้พื้นที่น้อยๆอ่ะนี่เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงนกโอเคนั่นแหละ ผมก็เลยแบบเราลองมาเล่น Roblox อย่างเดียวไหมแต่ผมก็แบบเขาเรียกอะไรมันไม่อยากจะเล่นเลยเข้าใจไหมทุกคนมันไม่อยากจะแบบกลายเป็นช่อง Roblox เพราะแบบผมก็อาจจะต้องขอเขาเรียกอะไร ลง Roblox ไปสักพักก่อนแล้วกันเพราะแบบ <laughs> อะไรดีๆเกิดขึ้นก็ ค่อย ไปลงเกมอื่นนะเวลาแบบอะไรที่ผมสนใจจริงๆผมก็จะลงถึงแม้คนเขาจะไม่รู้ก็เหอะแต่ผมก็จะลงอยู่ดี ฝนจะตกวะทุกคนดูดิเห็นไหมหยดน้ำเห็นไหมเห็นหยดน้ำไหม เห็นหยดน้ำไหมดู ฝนจะตกโดนแขนด้วยโดนแขนผมด้วยนะโดนแขนเนี่ย โอเค ก็ <laughs> สำหรับวันนี้ครับช่วงยามว่างก็ <laughs> จบเพียงเท่านี้กันนะมาบ่นช่วงมาบ่นนิดหน่อยช่วงยามว่างมาบ่นนิดหน่อย เพราะว่าเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จแล้วผมลืมเตรียมสคริปต์มาไง <laughs> ลืมเตรียมสคริปต์บทมาผมรีบมาถ่ายสดเลยเพราะว่าฝนมันจะตก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับปิดกระพายก่อนนะทุกคนเจอกัน บาย